สวัสดี ยินดียินดีด้วยนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ สวัสดีที่รักงะ คนสวยมาแล้วจ้า ถูกไหมจ๊ะ ชั้นบนชั้นล่างนะคะแล้วก็เลขสูตรนะคะเลขเด่นก่อนเด่นให้4กับ5ไว้เข้า5นะคะ แล้วก็ เลขธูปจ้ะนะคะ นะ07นะเป็นประวัติการเมื่อคืนนี้อาจารย์ชัดคิดยังไงไม่รู้ด้วยนะ07กับ05นะคะเข้าทั้งคู่เลยนะคะเลขธูปนะคะให้อาจารย์ชัดขึ้นวับๆได้ไหมคะ <laughs> ทูบเอ๊ะใบนั้นคืออย่างว่านะคะ หลายคนหลายท่าน CF เข้ามานะคะแล้วก็บอกว่าอาจารย์หนูอยากจะได้เลยหนูอยากจะได้เลยอาจารย์ปล่อยเครื่องรางเอาไว้ตอนไลฟ์สดได้ไหมจ๊ะพี่จ๋านะคะ วันนี้มาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะที่รักค่ะต้อนรับเข้าสู่พลังงานความปังค่ะพบกับอาจารย์เคค่ะที่รักนะคะวันนี้ยินดีด้วยแล้วก็ ในเรื่องของสูตร2ตัวจริงๆสูตร2ตัวเข้าแล้ว2ตัวไม่กลับก็เข้าแต่ว่าอาจารย์เคตัดเหลือ5หางเนี่ยไม่เข้าแต่ตอนตัดเหลือ8หางเข้านะคะเดี๋ยวอาจารย์เคจะชูให้ดูนะคะเดี๋ยวอาจารย์ไม่กลับก็คือ05ก็มีนะในชุดนะคะนะแล้วก็3ตัว ให้925หวยออก905แม่พลาดไปนิดนึงค่ะนะคะแล้วก็ให้042นะคะ หวยออกนะคะ905นะคะนะ มาเป็น095นะไม่งั้นนะโอ้โหบานเลยนะคะนะมา ก่อนไปชุดแรกขออนุญาต CF สินค้าพอดีว่าเดี๋ยวอาจารย์เคจะได้ CF สินค้าถึงวันที่3นะคะเพราะว่ายังอยู่นะคะนะแต่ว่าพอ5หางแล้วมาอยู่กับขออภัยเด่นมาไหมเด่นดามาไหมคะพี่จ๋าเด่นมาไหม เด่นมานะคะให้4กับ5นะคะนะสวัสดีเจ้าที่รักค่ะสวัสดีค่ะเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยจ้ะ เดี๋ยวที่รักกดไลค์กดแชร์ดีเดี๋ยวจะให้ดูผลงานที่ผ่านมาก่อนนะคะเดี๋ยว1 มีนาค่ะอาจารย์ โรดไป590 <laughs> หวยออกอะไรคะ
5ไอ้905
เอาละเอาละ สำหรับคนที่ เป็นขาประจำก็จะได้นะคะรูปนะคะของเรานะคะคือ07ที่เข้านะคะ 05และใบที่ส่งไปให้พี่ๆอาจารย์หนูว่าขึ้นดีกว่าให้พี่ๆดูแล้วเดี๋ยวเราลบคลิปทิ้ง
นี่ เดี๋ยวเอาเลขคำชะโนดขึ้นให้ดูเลย เราเคยขึ้นเลยแบบนี้
เลขคำชะโนดใครจำได้นะคะอาจารย์เคก็เป็นหนัก51เหมือนกันแต่อย่างอื่นก็ได้ด้วยเฉลี่ยเอานะคะโปรดเรียกเจเคเดี๋ยววันนี้จะจัดโปรโมชั่นให้นะคะ เมื่องวดที่แล้วเลขคำชะโนดขึ้นให้แบบนี้3ตัวมีแค่2หางมี593กับ590นะคะจำได้ไหมเอ่ยไหนใครทันวันที่อาจารย์เคให้แจกเลขคำชะโนด แล้วงวดที่ผ่านมาไม่ได้
เอานี่ดิอาจารย์เอาเป็นกระถางให้ดูเลย
กระถางนะที่จะโดนอาจารย์ที่โดนทุกครั้งก็คือกระถางนะ <laughs> ใช่ไหม ถ้าเป็นใบๆไว้ นะและอาจารย์ชัดก็ไขว้เลขสูตรให้คือ05 07แบบนี้เลยนะคะไม่มีกลับเลย
เมื่อคืนนี้อาจารย์เมื่อคืนนี้แฟนเพจที่อยู่ยันท้ายอาจารย์ชัดขึ้นให้เลยสำหรับแฟนเพจที่อยู่อ่ะ อาจารย์ชัดขึ้นให้ตอนท้ายเลย
อ๋อ อาจารย์ชัดขึ้นให้หมดเลยใช่ไหม
ขึ้นให้เลขที่จับคู่ให้หมดเลย
เอาขึ้นเลขจับทูบจับคู่ให้ด้วย
พอขึ้นเลขท้ายเสร็จปุ๊บอาจารย์ชัดก็ส่งในไลน์ให้อีก
แต่ว่าอย่างที่บอกอะเนาะคนจะอยู่ท้ายๆจริงๆเนี่ยสมมุติว่าคนดู 15,000 คนจะอยู่ท้ายๆจริงๆรวมๆ 9,000 10,000
เมื่อคืนนี้ 2,000 กว่าคนที่อยู่
2,000 กว่าคนที่อยู่ใช่ไหม นะคะนอกจากใครจะ CF เป็นเลขในกล่อง นะยินดีด้วยนะคะพี่จ๋านะคะ749แชร์ค่ะที่รักค่ะเดี๋ยวบอกเลขคำชะโนดก่อนนะคะ3ตัวเขามีเท่านั้นแต่ว่าชุด2ตัวเขาจะมีเพิ่มค่ะ พี่จ๋าทันไหมทันไหมจ๊ะ เลขปฏิทินคำชะโนดนะคะให้เลขปฏิทินคำชะโนดก่อนเนาะวันนี้นะคะ ขอคนละ1ไลค์1แชร์เมื่องวดที่แล้วให้เลขปฏิทินคำชะโนดไปคือ593กับ590ด้วยค่ะ นะคะเลขทูบก็เข้านะคะเลขทูบเข้า0705นะคะ เลข เด่นนะคะ นะนี่ไงพี่เขาบอกเขาละได้รับพี่อารยาบอกได้รับในไลน์ส่วนตัวเมื่อคืนนี้อาจารย์ชัด หลายคนเรียกร้องนะเลขสูตรไว้พรุ่งนี้นะคะเลขปฏิทินคำชะโนดก่อนวันนี้อาจารย์แค่กับอาจารย์ชัดจะทำพิธีจุดธูปนะคะธูปงวดนี้เราเข้า05 07นะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะที่รักงวดนี้นะคะเราไม่ได้งวดที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้จับ3ตัวให้มีแต่2ตัวเน้นๆเลยเน้นจันหรือว่าเราจะตัดสินใจลบคลิปทิ้ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เลขธูป2ตัวแตกนะคะทั้งชั้นล่างชั้นบนพี่ๆเห็นไหม นะอาจารย์ชัดเขาไขว้เลขให้ตอนนี้คือเราไม่กล้าขึ้นเพราะว่าเต็มแล้วอ่ะเราต้องลบคลิปทิ้งฝากกดไลค์กดแชร์ก็คือได้07กับ05แล้วเขาก็ไขว้ไปให้เป็น07กับ05ด้วยนะที่ไขว้2หน้า3ตัวก่อนนะคะ3ตัว593ค่ะ593มี593กับ590ตอนนี้ออก593ไปแล้ว590ไปแล้วนะคะเหลือ593เดี๋ยวอาจารย์แค่บอก เด่น4และ6นะคะต่อไปเด่น4ที่เป็น4เลยจะมี42 43และ48ค่ะ ทันไหมจ๊ะ42 43และ48เด่น4นะคะ4ของเขาที่เด่นมาคือ42 43และ48ค่ะที่รัก นะพี่พรเขาบอก10แฉตายแล้วขอให้ถูกชั้นบนขอให้ถูกชั้นล่างขอให้ถูกตัวเด่นนะคะขอให้ถูกให้แล้วนะคะกราบขอบพระคุณมากค่ะนะคะ สำหรับ6ที่เด่นของเขานะคะ ทันไหมเอ่ยพี่ๆทันพิมพ์ทันให้หน่อยนะที่รักนะคะนี่เลขคำชะโนดเนาะ ให้ไว้เลยนะคะแฟนเพจจะได้บอกว่าโอ๊ยคอยอยากไปซื้อเลยเลขคำชะโนดนะคะเก็บไว้พิจารณานะคะพี่จ๋านะคะ นะ6ที่เด่นนะคะ26เอาละทันนะจ๊ะได้จ้ะ26 36นะตระกูล6ตระกูล6ของเขาค่ะ
เดี๋ยวนะ26
26 26ทันนะที่รักนะ
36
36 36และ86
อุ๊ย86สวย86สวย
<laughs> และ86อาจารย์ชัดชอบ86อีกนะคะบอก866สวยนะคะ
ก็ตาม
แล้วเขามี2ตัวพิเศษมาให้2หางพี่เอาไหมอ่ะพี่เอาไหมจ๊ะ2ตัวพิเศษมา2หางอ่ะ เด่น4เขาจะมี มันคือตัวเดียวกันนั่นแหละ แต่เขาแยกเป็น2หางเองเนาะอาจารย์เนาะใช่ไหม
เออก็ต้องกลับไง กลับ 4กับ6ไงเอ้ยกลับ4กับ6กับ9ไง
อ้าว กับ6กับ9นะ
ใช่
แล้วเขามีพิเศษมาให้2หางอันนี้พิเศษในของเขานะคะพี่ๆเอาไหม พี่ๆเอาไหมคะ พิเศษของเขามา2หางนะคะ คือ94 94อันนี้พี่ๆจดเองนะคะพี่จ๋านะคะอันนี้เป็นเลขพิเศษของเขาเขาให้มา หลัก4นะ หลัก4ก็คือ94 94เขาเน้น4กับ6ค่ะอาจารย์94แล้วก็ ทันเนาะทันเนาะพี่จ๋าได้จ้ะได้จ้ะอาจารย์แค่ให้เลยค่ะที่รักนะคะ
อ่ะ
94อันนี้อาจารย์ชัดเขียนตัวแดงให้หน่อยค่ะอันนี้เป็นเลขพิเศษของเขานะคะ <laughs> กลัวไม่พอนะคะ94และ อีกเลขหนึ่งค่ะทัน94แล้วนะทันไหมจ๊ะที่รัก เอานะ แล้วก็64ค่ะที่รัก94จริงๆ94ถ้าเป็นในสูตรของอาจารย์เคอาจารย์เคจะบอกว่ามันเป็นตัวเดียวกันเลยค่ะเพราะ94ระวังกระดกเป็น
6 4
64นะคะอันนี้คือเด่น4กับ6ของเขานะคะ เด่น4กับ6ของเขานะคะเรียบร้อยนะคะสำหรับเลขสูตรเนาะ